วันนี้ขอแนะนำเซรั่มตัวนี้นะคะ คือเซรั่มโซลอะโลเวล่าเข้มข้นค่ะ ปราศจากสารต่างๆที่เป็นอันตรายต่อผิวหน้า และไม่มีน้ำหอม ไม่มีalcohol ไม่มีพาราเบน ไม่ใส่สี ไม่ใส่กลิ่นด้วยค่ะ เรามาดูด้านในกันนะคะ ลักษณะของขวดเซรั่มโซลก็จะมีขนาดไซส์เล็กๆน่ารักน่ารักประมาณนี้นะคะ 8 ml สามารถใช้ได้ 7-14 วันเลยนะคะ ตรงนี้เขาจะระบุวันที่ผลิตและวันหมดอายุด้วยนะคะ ด้านหลังขวดเขาก็จะระบุส่วนประกอบสำคัญของโซลเซรั่มด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเนื้อเซรั่มของเราเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ลักษณะของเนื้อเซรั่มของเรานะคะ ก็จะเป็นใสๆนะคะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ สามารถดูดซึมเข้าสู่ผิวได้ไวค่ะ แล้วก็แห้งไม่มีอุดตันแน่นอนค่ะ นี่คือลักษณะเนื้อเซรั่มนะคะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ ตัวนี้จะช่วยลดสิวนะคะ ผิวติดสาร ผิวติดสเตียรอยด์เคยแพ้ครีมในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ ตัวนี้ เลิศมากค่ะ บอกเลย เซตนี้สำหรับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะ ตัวนี้เป็น คลีนซิ่งโซล นะคะ คลีนซิ่งโซล นี้สำหรับผิวแพ้ง่าย คนที่เป็นสิวนะคะ แล้วก็ผิวติดสารจะใช้ได้นะคะ เพราะว่าอ่อนโยนมากค่ะ ข้างหลังนี้คือก็เป็นรายละเอียดส่วนประกอบสำคัญของ คลีนซิ่งโซล นะคะ 2 ตัวนี้จัดไปเลยค่ะ ผิวแพ้ง่ายหายแน่